สวัสดีค่ะโคเคคุณสุค่ะ วันนี้คุณสุเอาใบผักแว่นนะคะ สีกาจีมาให้ชม เพราะอะไร เพราะว่านางตัวใหญ่ นางตัวใหญ่พี่แดงก็ถักเพิ่งเสร็จนะคะ อกห้าสิบนะคะสี่เก้าห้าสิบของคุณสุทำนะคะสี่ชั่วโมง <laughs> นะคะกลมเด็ดเลยนะคะเล็กกลมเด็ดเลยนะคะอันนี้ก็ใส่เรียบร้อยใส่สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยเห็นไหมคะ แล้วก็แขนแขนก็สวยมากเลยเห็นไหมคะ สวยเชียวสวยตามท้องเรื่องเลยนะคะ ใบผักแว่นไม่ต้องแปลกใจนะคะ พอดีนางหุ่นนางตัวเล็ก หุ่นหุ่นอกสามเก้าแต่เสียตกสี่สี่เก้าห้าสิบนะคะนะคะสวยจริงนะเสร็จแล้วก็สวยนะคะรอยรัดนะคะรอยรัดเข้าไปนะคะ แน่นเปี้ยนะคะ ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็ขึ้นเป็นหนอกเลยนะคะ ด้านหลังนางก็ขึ้นใส่สบายเลยตอนนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะใส่ เดี๋ยวยังไม่ใส่ซับนะคะ เรียบร้อยเรียบร้อยนะคะอาจมาให้ชมนะคะ เพราะว่าเวลาส่งลูกค้าแล้วมันก็จะหายไปจากคุณสุนะคะ คุณสุก็เลยว่า เออ อัดไว้หน่อยนะคะ อย่างต่ำก็อยู่ในมือถือเราเนาะ อยู่ในมือถือเรานะคะ สวยตามท้องเรื่องเลยนะคะนะ งามงาม งามจริงๆค่ะ โอเคค่ะเอาผลงานมาฝากเนาะหายเหนื่อยเวลาเสร็จก็หายเหนื่อยเนาะ สวัสดีค่ะ